แม็กเอลโฮนเป็นหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เซลติกในระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ปอสเตโคกูเข้าทำงานเป็นผู้จัดการทีม เขาได้กล่าวว่าแอนพูดชัดเจนมากว่านี่คือวิธีที่ทำในแต่ละสโมสร นักเตะจะปรับตัวเข้ากับสิ่งนี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันเป็นการทำงานร่วมกัน เขาต้องการให้เราถ่ายทอดปรัชญาที่ว่าฟุตบอลมาก่อน ซึ่งทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นและจบลงด้วยบอลแอนเก่งมากในการให้ผู้เล่นมีเวลาพัก มีเวลาคิด มีการฝึกซ้อมในปริมาณที่ดี แอนเป็นที่จดจำในเรื่องของสไตล์การเล่นของเขา และเขาเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมากในการนำสิ่งต่างๆเข้าไปในสนาม การที่เขาทำได้ในสโมสรต่างๆ โดยไม่ต้องใช้ทีมงานชุดเดียวกันนั่นเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเราทราบดีว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีพลังงานมากที่สุดในโลก มีถึง ยี่สิบ ทีมที่อยู่ในระดับและความแข็งแกร่งแบบเกือบเท่ากัน มันคือลีกที่ดีที่สุดในโลก มาริซิโอ โปเชตติโน่นำฟุตบอลแนวรุกเข้ามาสู่สเปอร์ แต่การจะได้สไตล์นั้นมา มันอาจจะต้องใช้เวลา หกถึงสิบสอง เดือน ความเข้มข้นนั้นสูงมาก มันคือการเอาตัวรอดของผู้เล่นที่ฟิตที่สุด คุณต้องอายุน้อย คุณจำเป็นต้องมีสุขภาพที่ดี คุณจำเป็นจะต้องมีความแข็งแกร่งทางกายภาพ และมีจิตใจในการฝ่ามันให้ได้ เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นในพรีเมียร์ลีกคุณต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อมัน แต่คุณต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสม ซึ่งหมายถึงผู้เล่นที่ใช่ พวกเขาต้องแข็งแกร่งเพียงพอ และตอนนี้ผมไม่รู้ว่าท็อตแนมนั้นมีผู้เล่นเหล่านี้หรือไม่ พวกเขายังมีผู้เล่นอายุน้อยมากๆที่อยู่ข้างหลังทีมชุดใหญ่อีกด้วย กับแอนสิ่งที่เราได้เห็นเมื่อปีที่แล้วมันขัดกับกระแสปกติ ซึ่งปกติแล้วได้เป็นฤดูกาลที่สอง ซึ่งเป็นช่วงพีค ผมคิดว่านั่นเป็นปัญหาที่พวกเขาต้องเจอที่ท็อตแนม พวกเขาได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกันหลายครั้ง และอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมาก